เรื่องสุดท้ายคือวิธีพิจารณาวิสามัญ ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องการพิจารณาโดยขาดนัดค่ะ ในข้อ 4 จะแยกออกเป็นการขาดนัดยื่นคำให้การ และการขาดนัดพิจารณาค่ะ โดยที่เราจะเริ่มจากเรื่องจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การกันก่อนเลยค่ะ หลักเกณฑ์ของการขาดนัดยื่นคำให้การของจำเลยเป็นไปตามมาตรา 197 ค่ะ คือเมื่อจำเลยได้รับหมายเรียกให้ยื่นคำให้การ และจำเลยไม่ได้ยื่นคำให้การภายในเวลาที่กำหนดไว้ ผลคือให้ถือว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การค่ะ ซึ่งข้อสังเกตคือ การที่จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การนี้เป็นการขาดนัดโดยผลของกฎหมาย มีความหมายคือไม่ต้องมีคำสั่งของศาลว่าจำเลยขาดนัดค่ะ แต่โจทก์มีหน้าที่ต้องติดตามคดีเอง แล้วก็ต้องนับวันเองค่ะ แล้วพอรู้ว่าครบวันแล้ว โจทก์ก็จะมีหน้าที่ต้องทำต่อตามมาตรา 198 ค่ะ โดยที่ไม่ใช่หน้าที่ของศาลที่จะต้องบอกค่ะ ซึ่งหน้าที่ของโจทก์ที่ต้องทำตามมาตรา 198 วรรค 1 คือ เมื่อจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การแล้ว โจทก์จะต้องติดตามคดีเองนะคะ เมื่อจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ โจทก์ต้องมีคำขอต่อศาลให้ตนเป็นฝ่ายชนะคดี ซึ่งคำขอนี้โจทก์จะต้องยื่นต่อศาลภายใน 15 วัน นับแต่ระยะเวลาที่กำหนดให้จำเลยยื่นคำให้การได้สิ้นสุดลงไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าโจทก์ยื่นคำขอต่อศาลตามมาตรา 198 วรรค 1 เราจะข้ามไปดูมาตรา 198 ทวิกันต่อเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าศาลไม่ได้ยื่นคำขอตามที่กำหนดไว้ในวรรค 1 เราจะต้องดูผลตามมาตรา 198 วรรค 2 ค่ะ นั่นก็คือให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีนั้นเสียจากสารบบความค่ะ หมายความว่าคดีนี้จะถูกจำหน่ายออกไป แต่มันจะเป็นการจบแบบไม่ตัดสินค่ะ เพราะฉะนั้นโจทก์จะยังสามารถเอามาฟ้องใหม่ได้ ไม่เป็นฟ้องซ้ำค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่ามาตรา 197 เป็นหลักเกณฑ์ว่าการขาดนัดยื่นคำให้การของจำเลย ก็คือจำเลยไม่ยื่นคำให้การตามเวลาที่กำหนด และมาตรา 198 วรรค 1 คือเขากำหนดให้โจทก์มีหน้าที่ต้องยื่นคำขอให้ตัวเองเป็นฝ่ายชนะคดี โดยที่จำเลยขาดนัด ซึ่งถ้าโจทก์ทำตามมาตรา 198 วรรค 1 เราจะไปดูต่อเรื่องมาตรา 198 ทวิกันค่ะ แต่ถ้าเกิดตามมาตรา 198 วรรค 2 โจทก์ไม่ทำ คดีนั้นก็จะถูกจำหน่ายออกไปค่ะ ต่อมาในกรณีที่โจทก์ได้มีคำขอต่อศาลให้ตนเป็นฝ่ายชนะคดีโดยที่จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การแล้วตามมาตรา 198 วรรค 1 เราจะต้องดูตามมาตรา 198 ทวิค่ะ ซึ่งจะเป็นเรื่องคำพิพากษาชี้ขาดให้โจทก์ชนะคดีโดยจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การค่ะ 198 ทวิ จะเป็นหลักเกณฑ์ว่าศาลจะต้องทำยังไงและโจทก์มีหน้าที่ต้องทำอะไรอีก เพื่อที่ศาลจะสามารถพิพากษาชี้ขาดให้โจทก์ชนะคดีได้ค่ะ สเต็ปในการดูจะเป็นดังนี้นะคะ สเต็ปที่ 1 คือจะต้องดูก่อนว่าฟ้องของโจทก์มีมูลหรือว่าไม่มีค่ะ ถ้าหากว่าคำฟ้องของโจทก์มีมูลและไม่ขัดต่อกฎหมาย ศาลก็จะสามารถมีคำพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีเพราะฟ้องโจทก์มีมูลได้ เป็นไปตามความในมาตรา 198 ทวิวรรค 1 ค่ะ แต่ยังไม่ชนะตอนนี้นะคะ ต้องดูสเต็ปต่อไปค่ะ แต่มาตรา 198 ทวิวรรค 1 เป็นตัวบอกว่าจะมาตัดสินว่าโจทก์ชนะเพราะว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การไม่ได้ จะต้องตัดสินว่าโจทก์ชนะเพราะว่าฟ้องของโจทก์มีมูลค่ะ อันนี้เป็นหลักก่อนตามวรรคหนึ่งนะคะ แต่ถ้าฟ้องของโจทก์ไม่มีมูลเขาก็จะยกฟ้องไปเลยค่ะ ก็คือโจทก์แพ้ไปเลย ทีนี้พอรู้แล้วว่าฟ้องของโจทก์มีมูล ก็จะต้องดูต่อว่าตามหลักแล้วจะต้องสืบพยานหรือเปล่าค่ะ ก็จะเป็นตามมาตรา 198 ทวิวรรค 2 ค่ะ ซึ่งหลักก็คือศาลจะสืบหรือว่าไม่สืบพยานก็ได้ค่ะ ยกเว้น 5 กรณี ถ้าเข้า 5 กรณีดังนี้ศาลจะต้องทำการสืบพยานหรือว่าเรียกพยานเอกสารค่ะ 3 กรณีจะเป็นตามมาตรา 198 ทวิวรรค 2 นะคะ ส่วนอีก 2 กรณีจะเป็นตามวรรค 3 ค่ะ ตามมาตรา 198 ทวิวรรค 2 3 กรณีที่บังคับว่าศาลจะต้องสืบพยานหลักฐานของโจทก์ไปฝ่ายเดียว ไม่สืบไม่ได้ นั่นก็คือ 1 เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิแห่งสภาพบุคคล เช่นเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับการสาบสูญของบุคคล หรือสัญชาติของบุคคล ความสามารถเรื่องการเป็นคนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ ส่วนเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องสิทธิ์ในครอบครัว เช่น ฟ้องหย่า ฟ้องบุตรบุญธรรม ยกเว้นเรื่องสินสอดของมั่นนะคะ จะไม่เกี่ยวกับประเด็นนี้ ถ้าเป็นการฟ้องเกี่ยวกับเรื่องสินสอดของมั่น จะสืบหรือไม่สืบพยานของโจทก์ก็ได้ค่ะ และเรื่องที่ 3 จะเป็นคดีพิพาทเกี่ยวด้วยกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ เช่นฟ้องขับไล่ออกจากที่ ฟ้องให้โอนที่ ฟ้องครอบครองปรปักษ์ อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีก 2 กรณีจะเป็นตามมาตรา 198 ทวิวรรค 3 คือเป็นคำขอบังคับเกี่ยวกับเงิน ถ้าเป็นเงินจำนวนที่แน่นอน ศาลสามารถสั่งให้โจทก์ส่งเอกสารแทนการสืบได้ค่ะ ส่วนอนุ 2 จะเป็นกรณีที่คำขอบังคับของโจทก์เป็นการบังคับให้จำเลยชำระหนี้เป็นเงินจำนวนไม่แน่นอน ในกรณีนี้จะบังคับว่าศาลจะต้องสืบพยานโจทก์ฝ่ายเดียวค่ะ จะให้ส่งเอกสารแทนก็ไม่ได้ค่ะ ตัวอย่างของการขอบังคับเป็นจำนวนเงินที่ไม่แน่นอน เช่นการฟ้องมูลละเมิดค่ะ ซึ่งคำว่าจำนวนแน่นอนหรือไม่แน่นอน ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขที่ฝ่ายโจทก์ขอในคำขอค่ะ แต่อยู่ที่ว่าศาลสามารถปรับลดจำนวนเงินนี้เองได้หรือไม่ค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่แน่นอนก็มักจะเป็นการฟ้องตามสัญญา เช่นสัญญากู้ยืมเงิน สัญญาเช่าให้จ่ายค่าเช่า ในกรณีแบบนี้ศาลไม่สามารถลดจำนวนค่าเช่าหรือลดเงินที่กู้กันได้ เพราะเป็นข้อเท็จจริงค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการฟ้องตามมูลละเมิด จะถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ไม่แน่นอน เนื่องจากศาลสามารถดูได้ว่าคำขอของโจทก์เหมาะสม หรือโจทก์ขอมากเกินไปไหมค่ะ ดังนั้นสรุปหลักของเรื่องว่าจะต้องสืบพยานไหมตามวรรค 2กำหนดว่าศาลจะสืบหรือไม่สืบพยานก็ได้ค่ะ ยกเว้นว่ากรณีเป็นตาม 1 ใน 5 กรณีตามวรรค 2 กับวรรค 3 ก็จะต้องสืบพยานฝ่ายโจทก์ไปฝ่ายเดียวค่ะ ต่อมาเมื่อรู้แล้วว่าจะต้องมีการสืบพยาน หรือเมื่อศาลเลือกที่จะสืบพยานแล้ว ก็จะต้องมีการนัดสืบค่ะ ซึ่งการนัดสืบพยานนี้ตามวรรค 4 ถ้าจำเลยไม่มาในวันนัดสืบพยาน ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ถือว่าจำเลยขาดนัดพิจารณาค่ะ เพราะในกรณีที่ไล่มาตั้งแต่มาตรา 197 198 198 ทวิ จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การไปตั้งแต่แรกแล้วค่ะ จำเลยก็จะไม่ไปขาดนัดพิจารณาอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะเขาขาดตั้งแต่ขาดนัดยื่นคำให้การแล้วค่ะ ส่วนวรรค 5 ถ้าโจทก์ไม่นำพยานหลักฐานมาสืบ ตามที่กำหนดตามมาตรา 198 ทวิ จะถือว่าฟ้องโจทก์ไม่มีมูลค่ะ และศาลจะยกฟ้องโจทก์ ซึ่งผลของการที่ศาลยกฟ้องโจทก์จะทำให้โจทก์แพ้คดี โดยที่ไม่สามารถนำคดีมาฟ้องใหม่ได้ เพราะจะเป็นฟ้องซ้ำค่ะ ดังนั้นถ้าย้อนไปมาตรา 198 วรรค 2 โจทก์ไม่ได้ยื่นคำขอให้ตนชนะคดีโดยที่จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ ผลจะเป็นแค่ศาลสั่งจำหน่ายคดี คือโจทก์สามารถเอาคดีนั้นมาฟ้องใหม่ได้ค่ะ แต่ถ้าโจทก์ยื่นคำขอแล้ว แต่โจทก์กลับไม่นำพยานหลักฐานมาสืบตามมาตรา 198 ทวิ ผลจะเป็นตามวรรค 5 คือโจทก์จะถูกยกฟ้องแล้วก็แพ้คดีไปเลย ไม่สามารถเอามาฟ้องใหม่ได้แล้วค่ะ ดังนั้นสรุปเรื่องการขาดนัดยื่นคำให้การของจำเลย ตามมาตรา 197 ถือว่าจำเลยขาดนัดถ้าไม่ยื่นคำให้การตามเวลาที่กำหนดค่ะ และมาตรา 198 วรรค 1 กำหนดว่าโจทก์มีหน้าที่ต้องยื่นคำขอให้ตนชนะคดี โดยมาตรา 198 วรรค 2 กำหนดว่าถ้าโจทก์ไม่ยื่นคำขอในเวลาที่กำหนดให้ศาลจำหน่ายคดีไปเลย แต่ถ้าย้อนกลับไปที่มาตรา 198 วรรค 1 โจทก์ยื่นคำขอแล้ว ก็จะต้องมาดูมาตรา 198 ทวิต่อค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 สเต็ป คือสเต็ปแรกดูว่ามีมูลไหม ถ้ามีมูลดูต่อว่าจะต้องสืบพยานไหม ถ้าเป็นกรณีที่กฎหมายบังคับให้ต้องสืบพยานหลักฐานโจทก์ไปฝ่ายเดียว หรือศาลเลือกที่จะสืบพยาน ก็จะมีการนัดสืบพยานขึ้น ซึ่งการนัดสืบพยาน ถ้าจำเลยไม่มาศาล ก็ไม่มีผลทำให้จำเลยขาดนัดพิจารณา เพราะจำเลยได้ขาดนัดยื่นคำให้การไปตั้งแต่แรกแล้ว แต่วรรค 5 ถ้าโจทก์ไม่นำพยานหลักฐานมาสืบ ให้ถือว่าคดีของโจทก์ไม่มีมูลและให้ยกฟ้องโจทก์ทำให้โจทก์แพ้คดีไปเลย ไม่สามารถเอาคดีมาฟ้องใหม่ได้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจมาตรา 197 198 และ 198 ทวิแล้ว เราจะเห็นภาพว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ แล้วจำเลยก็หายไปเลยค่ะ จากภาพ ในภาพก็จะเหลือระหว่างโจทก์กับศาลว่าจะต้องมีหน้าที่จะต้องเรียกสืบอะไรกันบ้างค่ะ แต่ต่อมามาตรา 199 และมาตรา 199 ตรี จำเลยจะกลับมาในภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือจำเลยคนที่ขาดนัดยื่นคำให้การดังกล่าวไปแล้ว จะกลับเข้ามาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งจำเลยที่ขาดนัดยื่นคำให้การไปแล้ว จะสามารถขอโอกาสต่อสู้คดีได้ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเขามาขอตอนไหนค่ะ ถ้าคดีที่ฟ้องกันตามที่อธิบายไปตอนแรก ยังไม่มีคำตัดสิน คือคดียังไม่จบ จำเลยจะสามารถขอยื่นคำให้การตามมาตรา 199 ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคดีแรกนั้นศาลตัดสินให้จำเลยแพ้คดีโดยการขาดนัดยื่นคำให้การไปเรียบร้อยแล้ว คือคดีจบไปแล้ว จำเลยจะต้องขอพิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา 199 ตรีค่ะ แต่หลักการ 2 มาตรานี้จะคล้ายๆกันค่ะ ต่างแค่ว่าจำเลยขอโอกาสตอนที่คดียังไม่ตัดสิน หรือว่ามาขอโอกาสตอนที่คดีตัดสินไปแล้วค่ะ ตามมาตรา 199 นะคะ หลักเกณฑ์คือจำเลยจะต้องมาศาลก่อนที่ศาลจะชี้ขาดคดี ก็คือจำเลยต้องมาศาลก่อนที่ศาลจะตัดสินค่ะ และ 2 คือเมื่อจำเลยมาศาลแล้ว ครั้งแรกที่เขามาศาลหลังจากที่เขาขาดนัดไปแล้ว เขาจะต้องแจ้งต่อศาลในโอกาสแรกว่าเขาต้องการจะสู้คดีค่ะ และจำเลยก็จะต้องอ้างเหตุว่าการขาดนัดนั้นจำเลยไม่ได้จงใจหรือว่าจำเลยมีเหตุอันสมควรจริงๆก็เลยขาดนัดไปค่ะ เช่น ทางขาดไม่สามารถมายื่นคำให้การตามเวลาได้เพราะว่ามีน้ำป่าไหลหลาก หรือว่าจำเลยป่วยเป็นโควิดอยู่ที่โรงพยาบาลไม่สามารถยื่นได้ทันเวลาจริงๆ และสุดท้ายคือจำเลยต้องไม่ใช่บุคคลต้องห้ามตามมาตรา 199 วรรค 3 ค่ะ ซึ่งบุคคลต้องห้ามนี้จะแบ่งเป็น 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดของบุคคลต้องห้ามตามมาตรา 199 วรรค 3 เราจะข้ามไปทำความเข้าใจหลักเกณฑ์การขอพิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา 199 ตรีก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูบุคคลต้องห้ามตามมาตรา 199 วรรค 3 พร้อมกันเลยค่ะ เพราะทั้งสองมาตราเป็นจำเลยกลุ่มเดียวกัน ต่างแค่ว่าจำเลยนั้นขอยื่นคำให้การใหม่ตอนไหนค่ะ ก่อนหรือหลังคดีตัดสินแล้วค่ะ มาตรา 199 ตรีนะคะ การที่จำเลยขอพิจารณาคดีใหม่ หลักเกณฑ์แรกคือต้องเป็นจำเลยที่แพ้คดีโดยการขาดนัดยื่นคำให้การค่ะ 2 คือจำเลยนั้นต้องไม่ได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลค่ะ และ 3 คือจำเลยต้องอ้างเหตุที่ขาดนัดว่าตัวเองไม่ได้จงใจหรือว่ามีเหตุอันสมควรจริงๆค่ะ หลักเกณฑ์นี้จะไม่ได้เขียนอยู่ในมาตรา 199 ตรีนะคะ แต่บัญญัติไว้ในมาตรา 199 เบญจวรรค 2 ค่ะ และหลักเกณฑ์สุดท้ายคือจำเลยต้องไม่ใช่บุคคลต้องห้ามค่ะ ตามอนุ 1 หรืออนุ 2 ค่ะ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจหลักเกณฑ์ของการที่จำเลยจะขอยื่นคำให้การตามมาตรา 199 แล้ว หรือจำเลยจะขอพิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา 199 ตรี เราจะกลับมาที่มาตรา 199 วรรค 3 เพื่อดูบุคคลต้องห้ามกันค่ะ บุคคลกลุ่มแรกคือจำเลยที่ไม่ได้ยื่นคำให้การตามมาตรา 199 วรรค 1 ค่ะ อธิบายให้เห็นภาพนะคะ ก็คือจำเลยจุดเริ่มต้นตามมาตรา 197 ย้อนกลับไปนะคะ จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ ก็คือไม่ยื่นคำให้การภายในเวลาที่กำหนดไว้ค่ะ แล้วต่อมาจำเลยก็มาขอยื่นคำให้การใหม่ตามมาตรา 199 นี้ค่ะ แล้วศาลก็อนุญาตนะคะ แล้วจำเลยก็ขาดนัดรอบที่2ค่ะ ก็คือขอไปแล้วศาลอนุญาตแล้วก็ไปขาดนัดอีกค่ะ ทีนี้จำเลยจะมาขอยื่นคำให้การอีกเป็นครั้งที่3ไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าคิดภาพตามง่ายๆคือ มาตรา 199 เป็นเหมือนไพ่1ใบอะค่ะ ถ้าจำเลยใช้ไพ่ใบนั้นไปแล้ว ก็จะใช้ไพ่ใบนั้นอีกไม่ได้เพราะไพ่มันหมดไปแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่บอกว่าจำเลยไม่ได้ยื่นคำให้การตามมาตรา 199 วรรค 1 ค่ะ คือขอไปแล้วรอบหนึ่งศาลอนุญาตไปแล้ว แล้วก็ผิดนัดอีก แล้วก็จะมาขอเบิ้ลอีกรอบหนึ่งไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าเราดูต่อเนื่องไปที่มาตรา 199 ตรีนะคะ กรณีนี้จะเข้าตามอนุ 2 ค่ะ ก็คือเป็นกรณีที่ต้องห้ามตามกฎหมายค่ะ ในฝั่งของมาตรา 199 คือคดียังไม่ตัดสิน ขอยื่นคำให้การรอบที่ 2 คือใช้ไพ่ไปแล้ว แล้วก็ไปขาดนัดอีก คือไม่ยื่นคำให้การอีก จะมาขอยื่นเป็นครั้งที่ 3 ไม่ได้แล้ว เพราะไพ่หมดไปแล้ว อันนั้นคือกรณีที่คดียังไม่ตัดสิน แต่ถ้าข้ามมาดู 199 ตรี อนุ 2 ฝั่งที่คดีตัดสินไปแล้ว แล้วมาขอพิจารณาคดีใหม่ เรื่องราวก็คือจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การรอบแรกไป แล้วจำเลยก็ขอยื่นคำให้การรอบที่ 2 คือการใช้ไพ่ 199 ค่ะ เสร็จปุ๊บศาลก็อนุญาต แล้วจำเลยก็ไม่ยื่นอีก ทำให้จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การเป็นครั้งที่ 2 ค่ะ แล้วต่อมาในคดีครั้งแรกนั้นศาลก็เลยพิพากษาให้จำเลยแพ้คดีไปค่ะ ในกรณีนี้จำเลยจะมาขอพิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา 199 ตรีไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้องห้ามตามมาตรา 199 ตรีอนุ 2 เนื่องจากเป็นบุคคลต้องห้ามตามมาตรา 199 วรรค 3 ค่ะ บุคคลต้องห้ามตามมาตรา 199 วรรค 3 ประเภทที่ 2 นะคะ คือจำเลยที่ศาลไม่อนุญาตตามมาตรา 199 วรรค 2 ค่ะ มาตรา 199 วรรค 2 จะแบ่งเป็น 2 เรื่องนะคะ เรื่องแรกคือเป็นจำเลยที่มาศาลแล้วก็ไม่ได้แจ้งต่อศาลในโอกาสแรกว่าตัวเองต้องการจะต่อสู้คดีค่ะ ส่วนเรื่องที่ 2 คือจำเลยมาศาลแล้ว แล้วก็แจ้งต่อศาลแล้วว่าตัวเองอยากต่อสู้คดี แต่ศาลเห็นว่าการขาดนัดยื่นคำให้การในครั้งแรกนั้น จำเลยทำไปโดยจงใจหรือว่าไม่มีเหตุอันสมควร ศาลก็เลยไม่อนุญาตให้ยื่นคำให้การอีกค่ะ ในกรณีนี้ถ้าเป็นเคสของ 199 จำเลยไม่ว่าจะมาศาลแล้วไม่แจ้ง หรือมาศาลแจ้งแล้วแต่ศาลไม่อนุญาต ก็จะไม่สามารถขอยื่นคำให้การรอบ 2 ได้ค่ะ ส่วนถ้าเป็น 199 ตรีก็จะเพิ่มมาว่าจำเลยที่มาศาลแล้วแต่ว่าไม่ได้แจ้ง หรือจำเลยที่มาศาลแล้วแจ้งแล้ว แต่ศาลไม่อนุญาต ทำให้ในคดีครั้งแรกจำเลยนั้นได้แพ้คดีไปเพราะว่าขาดนัดยื่นคำให้การ จำเลยคนนั้นจะมาขอให้พิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา 199 ตรีไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นบุคคลต้องห้ามตามกฎหมายตามมาตรา 199 ตรีอนุ 2 ประกอบมาตรา 199 วรรค 3 ค่ะ ส่วนจำเลยที่เป็นบุคคลต้องห้ามตามมาตรา 199 วรรค 3 ประเภทที่ 3 คือจำเลยที่ศาลเคยมีคำสั่งให้พิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา 199 ตรีมาก่อนแล้ว ซึ่งภาพจะเป็นดังนี้นะคะ จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การในครั้งแรก แล้วจำเลยก็โดนตัดสินให้แพ้คดีไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วจำเลยก็มาขอพิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา 199 ตรี รอบแรกไปแล้ว ศาลอนุญาตไปแล้ว ต่อมาในการขอพิจารณานี้ ศาลก็กำหนดให้จำเลยยื่นคำให้การ จำเลยก็ไม่ยื่นอีกเป็นการขาดนัดครั้งที่2 ซึ่งเป็นกรณีที่ในคดีครั้งแรกขาดนัดครั้งที่1ไป แพ้คดี ขอให้พิจารณาใหม่ ศาลให้ยื่นก็มาขาดนัดอีกเป็นครั้งที่2ในคดีใหม่ค่ะ คือคดีเก่าขาดนัดครั้งหนึ่ง คดีใหม่ขาดนัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในคดีใหม่นี้จำเลยจะขอยื่นคำให้การอีกเป็นครั้งที่3ไม่ได้แล้วค่ะ ตามมาตรา 199 วรรค 3 นะคะ และถ้ากรณีนี้เป็นมาตรา 199 ตรีจะไปเข้าตามอนุ 1 ค่ะ ก็คือมีการขาดนัดรอบแรก จำเลยแพ้คดีไปแล้ว จำเลยขอพิจารณาใหม่ ศาลก็อนุญาต ศาลก็กำหนดให้จำเลยยื่นคำให้การอีก จำเลยก็ไม่ยื่น อันนี้คือการขาดนัดรอบที่2 ทีนี้จำเลยก็แพ้คดีอีกเป็นรอบที่2ค่ะ เมื่อแพ้คดีรอบที่2แล้ว จะมาขอพิจารณาคดีใหม่เป็นรอบที่3ไม่ได้แล้วค่ะ ก็คือครั้งแรกพิจารณาไปแล้ว แพ้ไปแล้วเพราะขาดนัด ขอพิจารณาใหม่ครั้งที่1 ก็ไปขาดนัดอีก แล้วก็แพ้อีก จะมาขอพิจารณาครั้งที่2อีกรอบหนึ่งไม่ได้แล้วค่ะ กรณีนี้จะต้องห้ามตามมาตรา 199 ตรีอนุ 1 ค่ะ ดังนั้นสรุปเรื่องการขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งของจำเลย ก็จะสามารถทำได้ตามมาตรา 199 หรือมาตรา 199 ตรีค่ะ ซึ่งเวลาอ่านข้อเท็จจริง จะต้องจับประเด็นดีๆว่าตามข้อเท็จจริงหลังจากที่จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การไปแล้ว จำเลยได้มาศาลไหม และถ้าจำเลยมาศาล จำเลยได้แจ้งต่อศาลว่าจะสู้คดีหรือเปล่า ถ้าหากว่าจำเลยมาศาล แต่จำเลยไม่แจ้งว่าจำเลยจะสู้คดี จำเลยก็จะกลายเป็นบุคคลต้องห้ามทันทีเลยค่ะ ซึ่งเมื่อเป็นบุคคลต้องห้ามแล้ว ก็จะต้องห้ามทั้งตามมาตรา 199 และมาตรา 199 ตรีค่ะ ไม่สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นการขอยื่นคำให้การใหม่ หรือขอพิจารณาคดีใหม่ค่ะ แล้วเราก็จบเรื่องจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การกันแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาดูกรณีของคู่ความขาดนัดพิจารณาค่ะ ตามไทม์ไลน์คือการขาดนัดยื่นคำให้การจะเกิดขึ้นก่อนค่ะ เพราะว่าการจะเป็นขาดนัดพิจารณาได้นั้น คู่ความจะต้องมีการยื่นทั้งคำฟ้องและคำให้การเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มาศาลในวันสืบพยานค่ะ ตามมาตรา 200 วรรค 1 จะมีหลักว่าคู่ความฝ่ายใดที่ไม่มาศาลในวันสืบพยาน คู่ความฝ่ายนั้นจะขาดนัดพิจารณาค่ะ ซึ่งวันสืบพยานก็คือวันที่ศาลเริ่มต้นทำการสืบพยานกันจริงๆ ตามมาตรา 1 อนุ 10 ค่ะ ดังนั้นถ้าในข้อเท็จจริง วันสืบพยานคือวันที่ 10 แต่พอถึงวันที่ 10 โจทก์กับจำเลยมาศาลเพื่อขอเลื่อนไปสืบพยานวันที่ 15 ในกรณีนี้วันสืบพยานก็จะเป็นวันที่ 15 ค่ะ ถ้าวันที่ 15 โจทก์หรือจำเลย หรือทั้งคู่ไม่มาศาล ก็จะกลายเป็นการขาดนัดพิจารณาค่ะ ส่วนมาตรา 200 วรรค 2 ก็จะบอกว่า ถ้าคู่ความไม่มาศาลในวันนัดอื่นที่ไม่ใช่วันสืบพยาน ก็จะไม่ใช่การขาดนัดพิจารณาค่ะ แต่จะมีผลทำให้คู่ความฝ่ายนั้นเสียสิทธิ์ในนัดนั้นไป คือนัดนั้นเขาสืบอะไรกันไป คู่ความฝ่ายนั้นก็ต้องยอมรับตามนั้นค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าการที่คู่ความไม่มาศาลในวันสืบพยาน ให้ถือว่าเป็นการขาดนัดพิจารณา เราจะดูผลของการขาดนัดพิจารณาตามมาตรา 201 202 และ 204 กันค่ะ ผลตามมาตรา 201 เป็นกรณีที่คู่ความขาดนัดพิจารณาทั้งสองฝ่าย คือทั้งโจทก์จำเลยไม่มีใครมาศาลเลยค่ะ ในกรณีนี้ศาลจะสั่งจำหน่ายคดีค่ะ ซึ่งคดีนั้นก็จะไม่ถูกตัดสินนะคะ สามารถนำคดีนั้นมาฟ้องใหม่ได้ค่ะ แต่การที่คู่ความทั้งสองฝ่ายไม่มาศาลในวันสืบพยานจะมีข้อสังเกตดังนี้ค่ะ ว่าตัวจำเลยได้ขาดนัดยื่นคำให้การไปก่อนหน้านั้นแล้วหรือเปล่าค่ะ เพราะถ้าเป็นกรณีที่จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การไปตั้งแต่แรก จะมีผลทำให้ตัวจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ และการที่ศาลนัดสืบพยานแล้วโจทก์ไม่มาศาล จะถือว่าคดีของโจทก์ไม่มีมูล ผลคือจะต้องยกฟ้องโจทก์ตามมาตรา 198 ทวิวรรค 5 ค่ะ ซึ่งผลจะไม่เป็นตามมาตรา 201 คือการจำหน่ายคดี เพราะในกรณีนี้ไม่ใช่กรณีที่โจทก์ขาดนัดพิจารณา แต่เป็นกรณีที่โจทก์ไม่นำพยานหลักฐานมาสืบตามมาตรา 198 ทวิค่ะ ดังนั้นในข้อเท็จจริงเราต้องดูดีๆนะคะ ว่าตัวจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การไปแล้ว หรือจำเลยยื่นคำให้การมาเรียบร้อยแล้ว แค่ไม่มาศาลในวันสืบพยานเลยเป็นการขาดนัดพิจารณาค่ะ ต่อมามาตรา 202 จะเป็นผลในกรณีที่โจทก์ขาดนัดพิจารณาฝ่ายเดียว จำเลยมาศาลในวันนัดสืบพยาน แต่โจทก์ไม่มาค่ะ ในกรณีนี้จะให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดี เว้นแต่ว่าจำเลยจะแจ้งต่อศาลในวันสืบพยานว่าจำเลยต้องการที่จะดำเนินคดีต่อไป ก็ให้ศาลสืบพยานจำเลยไปฝ่ายเดียวค่ะ ซึ่งตามมาตรา 202 ถ้าจำเลยต้องการที่จะให้ดำเนินคดีต่อ จำเลยมีหน้าที่ต้องแจ้งนะคะ ศาลจะไม่มีหน้าที่ถามค่ะ คือถ้าจำเลยไม่แจ้ง ศาลเขาก็จะจำหน่ายคดี ซึ่งจะเป็นการจำหน่ายคดีโดยชอบด้วยกฎหมายค่ะ และผลตามมาตรา 204 คือกรณีที่จำเลยขาดนัดพิจารณาไปฝ่ายเดียว โจทก์มาศาล ในกรณีนี้เขาจะให้ดำเนินคดีต่อไปฝ่ายเดียว คือให้ศาลสืบพยานโจทก์ไปฝ่ายเดียว โดยที่ถ้าเป็นตามมาตรา 204 โจทก์ไม่มีหน้าที่ต้องแจ้งศาลให้ดำเนินคดีต่อนะคะ ดังนั้นแม้โจทก์จะไม่ได้แจ้งอะไร ผลตามมาตรา 204 ศาลก็จะต้องพิจารณาแล้วก็ชี้ขาดตัดสินคดีไปฝ่ายเดียวค่ะ ส่วนสุดท้ายก็จะเพิ่มเติมมาตรา 206 นิดนึงนะคะ ว่าการพิพากษาชี้ขาดให้คู่ความฝ่ายใดชนะคดีโดยการขาดนัดพิจารณา ก็จะมีหลักเกณฑ์เหมือนกับมาตรา 198 ทวิวรรค 1 ถึงวรรค 3 ค่ะ นั่นก็คือศาลจะตัดสินให้ชนะคดีโดยขาดนัดพิจารณาไม่ได้ค่ะ แต่ศาลต้องตัดสินว่าชนะคดี เพราะว่าคดีมีมูล หรือคดีไม่มีมูลแล้วก็ยกฟ้องให้จำเลยชนะคดีค่ะ ซึ่งหลักการว่าจะต้องสืบพยานหรือไม่ต้องสืบพยาน ก็จะต้องดูว่าเข้าข้อยกเว้น 5 กรณีเหมือนกันหรือเปล่าค่ะ แล้วก็จบแล้วนะคะ เรื่องการขาดนัดพิจารณา สรุปรวมทั้งหมดของวิธีพิจารณาวิสามัญนะคะ การที่จำเลยไม่ยื่นคำให้การตามเวลาที่กฎหมายกำหนด ให้ถือว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การตามมาตรา 197 ซึ่งโจทก์จะมีหน้าที่ต้องทำตามมาตรา 198 วรรค 1 คือต้องยื่นคำขอต่อศาลให้ตัวเองชนะคดี ถ้าโจทก์ทำจะไปดูต่อมาตรา 198 ทวิ แต่ถ้าโจทก์ไม่ทำจะเป็นตามมาตรา 198 วรรค 2 คือศาลจะสั่งจำหน่ายคดีนั้นค่ะ แต่ถ้าโจทก์ทำก็จะต้องดูต่อมาตรา 198 ทวิ ว่าคดีนั้นมีมูลไหม ถ้าหากว่ามีมูล ศาลโดยหลักจะสืบหรือไม่สืบพยานก็ได้ แต่ถ้าเข้า 5 กรณีตามวรรค 2 กับวรรค 3 จะต้องสืบพยานโจทก์ไปฝ่ายเดียวเสมอ หรือจะต้องให้โจทก์ส่งเอกสาร และเมื่อต้องสืบพยานก็จะมีการนัดสืบพยาน ซึ่งจำเลยที่ขาดนัดยื่นคำให้การแล้ว ไม่มาในวันสืบพยานก็ไม่ถือว่าจำเลยนั้นขาดนัดพิจารณา แต่ถ้าโจทก์ไม่นำพยานหลักฐานมานำสืบตามมาตรา 198 ทวิ ผลคือให้ถือว่าคดีของโจทก์ไม่มีมูล แล้วให้ยกฟ้องโจทก์ทำให้โจทก์แพ้คดีแบบไม่สามารถนำคดีมาฟ้องได้อีกค่ะ ส่วนมาตรา 199 กับมาตรา 199 ตรี จะเป็นเรื่องการขอโอกาสของจำเลยในการต่อสู้คดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาตรา 199 จะเป็นกรณีที่จำเลยขอยื่นคำให้การตอนที่คดียังไม่ตัดสิน หลักก็คือจำเลยต้องมาศาลก่อนที่ศาลจะตัดสินคดี และจำเลยต้องแจ้งต่อศาลในโอกาสแรกว่าจะสู้คดี และอ้างเหตุว่าที่ขาดนัดไม่ได้เป็นไปเพราะจงใจหรือมีเหตุอันสมควร และจำเลยต้องไม่ใช่บุคคลต้องห้ามตามมาตรา 199 วรรค 3 ส่วนการขอพิจารณาคดีใหม่ตามมาตรา 199 ตรี หลักเกณฑ์คือจำเลยจะต้องแพ้คดีโดยการขาดนัดยื่นคำให้การ และจำเลยไม่ได้อุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น โดยจำเลยต้องอ้างเหตุผลที่ขาดนัดว่าไม่ได้จงใจหรือมีเหตุอันสมควร และจำเลยต้องไม่ใช่บุคคลต้องห้ามค่ะ ซึ่งบุคคลต้องห้ามก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภท ประเภทแรกคือคนที่ไม่ได้ยื่นคำให้การรอบ 2 ประเภทที่ 2 คือจำเลยที่ศาลไม่อนุญาตให้ยื่นคำให้การ และประเภทที่ 3 คือจำเลยที่ศาลเคยอนุญาตให้มีคำสั่งพิจารณาคดีใหม่ไปแล้ว แล้วก็ขาดนัดยื่นคำให้การอีกค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การค่ะ ส่วนการขาดนัดพิจารณานั้นอาจเกิดขึ้นโดยคู่ความฝ่ายไหนก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลย นั่นก็คือการที่คู่ความฝ่ายใดไม่มาศาลในวันสืบพยาน จะเรียกว่าเป็นการขาดนัดพิจารณาค่ะ ผลถ้าขาดนัดพิจารณาทั้งสองฝ่ายไม่มีใครมาเลย ให้ศาลจำหน่ายคดี ถ้าโจทก์ขาดนัดพิจารณา ให้ศาลจำหน่ายคดี ยกเว้นจำเลยขอให้ดำเนินคดีต่อ ถ้าจำเลยขาดนัดพิจารณา ไม่ให้ศาลจำหน่ายคดี แต่ให้ศาลดำเนินการพิจารณาและตัดสินคดีไปฝ่ายเดียวค่ะ แล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับข้อ 4 ค่ะ